ครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอาเจ้าสองกุกเสียงเล็กนะครับ ตัวนกต่อเก่าที่มีอ่างนะครับ ผมที่ลงคลิปไปล่าสุดนี้นะครับ เอามาให้ฟังเสียงขันโยนนะครับ นี่ครับ แขวนก็ขันเลยนะครับ นกมันเป็นนกต่อนะครับ มันมีพื้นฐานมันดี ฐานมันดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ สองกุกเต็มเสียงเล็กนะครับ เสียงหองๆ เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เจ้าสามกุกนกมงคลนะครับ ผมเอาชักรอกไว้ก็เรียกคูขันเลยนะครับ กำลังจวดเลยนะครับ นี่ ให้ชมเลยนะครับ นกคุณลุงแกะนะครับ นี่ ตัวนี้สามกุกเต็มนะครับ มีคารมนะครับ ตัวนี้ ขันโชว์หน่อย พอกล้องหันมาเงียบเลยนะครับผม เพิ่งเอาชักรอกวันแรกครับ ก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวดูเจ้าสองกุกต่อ นี่ครับ สองกุกเต็มจังหวะดีมากนะครับ ใครชอบนะครับ ต่อไปไล่เรือกันเอาเองนะครับ โอ้ เสียงนะครับ หายากนะครับ เสียงเล็กๆ ใสๆ แบบนี้นะครับ มีอ่างด้วยนะครับ มีคารมนะครับ นี่ครับ สองเต็มๆ เลยนะครับผม ตื่นอะไร ตื่นอะไร <laughs> ไม่ทันถึงสองนะครับ น่าจะเห็นเหยี่ยวกำลังเยอะนะครับ นี่นะครับ สองเต็มแล้ว เมื่อกี้ตกใจนะครับ ธรรมดา นี่ครับ นี่ครับ จวดมากนะครับ ไล่เรือไม่ยากครับ นกสไตล์นี้ผมไล่แขวนดูผมรู้เลยนะครับผม แขวนตรงไหนก็ขันนะครับ ไม่มีดิ้นเดิ้นอะไรนะครับ นี่ครับ จะเล่นง่ายกว่านกฝึกต่อนะครับผม ถ้าเป็นนกต่อเก่านะครับ จะไล่ง่ายกว่านะครับ บางตัวไล่แป๊บเดียวก็คืนเลยนะครับ นี่นะครับ สองกุกเต็มเสียงเล็กเพราะๆ นะครับ นี่ครับ กุกเสมอกันเนียบนะครับผม เหลวก็เยอะนะครับ นกมันเห็นมันก็ระแวงนะครับ เมื่อวานนี้ลงมาตบนกกระจอกนะครับผม <laughs> นกเงียบหมดเลยนะครับ กำลังเลี้ยงลูก เหยี่ยวช่วงนี้กำลังเลี้ยงลูกนะครับผม ใครเสียงนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ใครไวก็จัดไปนะครับ นู่นนะครับ นู่นนะ เหยี่ยวนะครับ เผลอไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องเอานกเก็บก่อน ไอ้พวกนี้ตาดีมากนะครับ เนี่ยครับ นกป่า มันเห็นแล้วมันจะประมาณนี้ครับ เจ้าสามกุกผมดิ้นบึ้งๆเลยเมื่อกี้ ตามดีมากนะครับ เนี่ยครับ FC ก็ระวังกันนะครับช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวไปสักพักเดี๋ยวก็คงขันอีกนะครับ <laughs> นกต่อนะครับ นะครับ ผมไม่โกหกครับนี่ บินผ่านมาเมื่อกี้เลย สงสัยเลี้ยงลูกอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ครับ เห็นแล้วเงียบกริบเลยนกนะครับ นน เจ้าตัวนู้นก็เงียบ ตาดีนะครับเนี่ย มันระแวงอยู่นะครับ เห็นนะครับ ของป่ามันจะอย่างนี้แหละครับ อ่างเริ่มชัดขึ้นกว่าวันนั้นแล้วครับ นี่ครับ ดุมากนะครับ นี่เจ้าสามกุก ต้องเอาลงมาไว้ก่อน เห็นเหยี่ยวแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะแขวนไว้หมดวันไม่ได้เลยนะครับ สามกุกเอาลงมาเมื่อกี้ตื่นๆอยู่ โอ้ ดูครับ อยู่บ้านเขานี่อ่างชัดแจ๋วนะครับเนี่ย พอนกอ่างอ่ะ บางตัวครับ มันเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางมาจะเป็นสไตล์เนี้ยครับ แรกๆก็อ่างหายนะครับ นี่นะครับ จวดมาก ใครชอบนะครับตัวนี้จัดไปนะครับผม ลายก็สวยนะครับ ตัวเล็กเสียงเล็กตามตัวนะครับ เสียงใสนะครับ เดี๋ยวให้ชมลายใกล้ๆอีกทีหนึ่ง หางไม่มีหักนะครับ ลงไม่ได้เล่น อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ใครชอบนะครับ โทรมานะครับ สามกุกเต็มก็ยังอยู่นะครับ นกสายมงคลนะครับ เอาขึ้นก็คูขันเลยนะครับ กำลังจวดนะครับทุกวันนี้ อ่ะ คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ